สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Camry สองจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็น เอ วี ซี อะไรนะครับ ฝาที่เขาเรียกกันว่า
เอ ซี วี สามสิบ
เอ วี ซี สามสิบ นะครับ ก็ มีปัญหาเรื่องรถวิ่งเกือบ สามแสนแล้วอะ cat มันตันแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟโชว์ด้วย ก็มีทั้งเซ็นเซอร์พังนะฮะ แล้วก็ cat ตัน เกาะ cat เตรียมจะแตกแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่นะฮะ ตัวนี้ cat cat ตัวนี้เรามาดูเนี่ย เจ้า เอ วี ซี สามสิบ เนี่ย cat จะอยู่ที่ลูกคอนะครับ หลังจาก header นะฮะ อันนี้เราก็ดัดแปลง cat ใหม่นะครับ ใส่เข้าไปอายุก็เป็นแสนแสนกิโลลดเรื่องกลิ่นด้วย แล้วก็เรื่องไฟการไฟเช็คโชว์ด้วย แล้วก็เปลี่ยนตัวล่างด้วยนะฮะ ตัวนี้ยังมีตัวล่างอีกตัว เกาะเพื่อนๆท่านเพื่อนๆหรือพี่ๆท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องแคตตาไลติค พังนะครับ หรือว่าไฟ check engine โชว์เนื่องมาจาก cat cat ตันวิ่งไม่ออกไฟโชว์ทางร้านอาร์ตซิ่งนะฮะมี cat ใหม่คอยให้บริการนะครับ มีสำหรับรถทุกรุ่นนะครับ สนใจยังไงเข้ามาที่ร้านได้เลย ก็ขอบคุณนะครับ